สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube ทั้งหลาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานคร ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนนะครับ ตอนนี้รถก็ติดอยู่ การจราจรก็ติดขัดอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปสู่สมุทรปราการนะครับผม ขอแฟนๆ YouTube ช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลา 12:12 นาทีนะครับ ก็มีฝนลงมาเป็นปรอยๆ ก็อากาศดีครับ ร่มเย็นดีวันนี้ วันนี้อากาศดีนะครับ พูดว่าไปแล้วก็อากาศดีมาก ไม่ร้อน ช่วงนี้ก็จะมุ่งหน้าไปสู่พระราม 9นะครับ รถเริ่มไม่ติดแล้วนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆแล้วครับผม ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ตกเป็นปรอยๆอยู่นะครับ พอมาถึงช่วงนี้แล้ว ฝนหายนะครับ เม็ดฝนหาย แต่อากาศก็ดีมากเลยครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนทางด่วนนะครับ ทางด่วน มุ่งหน้าสู่พระราม 9 สู่สะพานพระราม 9 นะครับ ความเร็วที่เราใช้อยู่ก็ประมาณ 90 นะครับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เราก็อยู่ตรง น่าจะเป็นแถวสีลมครับ สีลมในรถติดมาก อยู่แถวพระราม 4นะครับ ข้ามแยกพระราม 4พระราม 4ตรง สี่แยกมหานคร มองดูแล้วรถหลังไม่มีนะครับรถหลังยังยาวอยู่นะครับก็เลยใช้เลนซ้ายเลนขวาตลอด ตอนนี้น่าจะอยู่ตรงช่วงถนนสีลมนะครับ ยังถือว่าฝนตก แต่อันนี้ก็ตกก็เรื่องนึงครับ ขับรถฝนตกเนี่ยต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ จะเร็วก็ไม่ได้นะตอนเช้าได้ เราใช้พอดีพอดีครับ ใช้ความเร็วที่เราบังคับรถได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าไม่เร็ว เกินไป ป้ายบอกให้ใช้แค่40พอนะครับ เราต้องลดลงเหลือ80แล้วครับตอนนี้ เพราะว่าเป็นทางโค้ง ข้างนอกฝนตกนะครับข้างนอกฝนตก เวลาจะเข้าเลนกลางก่อนนะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางโค้งนะครับเราต้องชะลอความเร็วนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม YouTube ของเรานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานพระราม 9นะครับ ขึ้นสะพาน 9ช่วงระหว่างธนาคารกสิกร สำนักงานใหญ่นะครับ ถนนหนทางประเทศไทยเรานี่สะอาดดีนะครับผม ไม่มีขยะไม่มีอะไรถนนหนทางก็ สุดยอดมาก ลูกหลานเหลนโหลนใช้ได้ ยาวเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงช่วงสะพานพระราม 9นะครับ ธนาคารกสิกรนะครับสำนักงานใหญ่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะตามกลับครับผม ตอนนี้เรากำลังจะลงนะครับ เป็นทางลงนะครับ น่าจะเป็นรถใหญ่ข้างหน้า ช่วงทางลงนี่เราก็ต้องระมัดระวังดีนะครับ เพราะถนนลื่น ใช้ความเร็ว ทางลงนี้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ใช่ ทางลงนี้ก็แป๊บ ตอนนี้ก็ถึงทางลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม YouTube ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ